สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนะครับลาวสามัคคีลาวสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับงวดประจำวันที่ยี่สิบเก้านะครับผมเนาะกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็เป็นวันสิ้นเดือนนะครับพี่ๆเนาะก็พรุ่งนี้ก็เป็นเดือนมีนาแล้วก็ เป็นวันที่นะครับเนาะหลายๆท่านอาจจะรอลุ้นโชคก้อนโตนะครับเนาะ สำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ ลาวสามัคคีเมื่อวานนี้ของผมนะครับพี่ๆมาแค่รอบเดียวเองเนาะแต่ก็ยังดีที่ ไม่มานะครับพี่ๆเนาะถึงจะมารอบเดียวแต่ก็มาในตัวเน้นนะครับตรงๆเน้นๆเนาะสายรูดเนี่ยเด้งๆนะครับ ลาวสามัคคีผมให้ศูนย์กับสี่ผลที่ออกเก้าเก้าห้าหกเก้าอันนี้หลุดไปนะครับไม่ใกล้เลย ลาวสามัคคี วี ไอ พี ให้ห้ากับหนึ่งผลที่ออก สองเจ็ดสามกับเจ็ดสองนะครับพี่ๆอันนี้ก็ไม่มีเนาะของเราเนาะนะครับรอบนี้ก็หลุดไปนะครับ ลาว วี ไอ พี ให้สองกับหกผลที่ออกสองสองเจ็ดกับห้าสองนะครับผมเน้นสองเจ็ดกับสองแปดเนาะไข่รูดที่สองนะครับเด้งบนเด้งล่างของเราเข้าไปที่สองเจ็ดนะครับก็ยังดีที่มาในรอบสุดท้ายนะครับพี่ๆเมื่อคืนนี้เกือบหลุดเนาะนะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่นะครับติดตามแนวทางวันนี้เนาะคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับผม ท่านใดที่นะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับ ของเราวันนี้ให้ไปที่เลขศูนย์แล้วก็เลขสี่นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขศูนย์ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เก้า สี่ห้า สี่หก สี่เก้านะครับสามตัวสี่ศูนย์ ห้านะครับ นี่ครับผม นี้สองกับแปดนะครับพี่พี่สายรูดนะครับให้ไปที่เลขแปดนะครับ แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ด สองสาม สองห้า สองแปด สามตัวสองแปดสามนะครับ นะครับผมประมาณนี้นะครับ ส่วนลาว วี ไอ พี วันนี้ก็ได้เลขสองกับเลขหกนะครับพี่ๆสายรูดนะครับให้ไปที่เลขสอง สองศูนย์ สองสาม สองแปด หกสอง หกห้า หกเจ็ดนะครับ สามตัวหกสองสามนะครับผม นะครับแนวทางก็ประมาณนี้นะครับผมสลับสามลาวรอบดึกรอบดึกนะครับเนาะลาวสามัคคีลาวสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามนะครับคืนนี้ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปท่านใดที่ยังไม่ไปย้อนรับชมเนาะสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยผมลงไว้แล้วนะครับพี่ๆสมาชิกสามารถย้อนไปรับชมดูได้นะครับเนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ